สวัสดีครับท่านสมาชิกวันนี้ Truevision Now นะครับขอนำท่านสมาชิกมาที่สนาม เทศบาลหนองปลือนะครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล เมืองไทยลีกนะครับหรือฟุตบอล ไทยลีกสองนะครับของไทยวันนี้นะครับวันนี้เราชมอีกคู่หนึ่งที่ถือว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับเพราะว่าพัทยานะครับจะลงเล่นในบ้านนัดแรกนะครับในบ้านตัวเองพบกับทางชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ วันนี้ก็มีคุณไกรสรเกษสมนะครับและผมนพนันท์ครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เอาละครับเป่าเริ่มเกมแล้วนะครับวันนี้ ชัยนาทฮอร์นบิลครับเป็นฝ่ายที่เขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับในชุดเสื้อสีบานเย็นนะครับกางเกงสีดำจะบุกจากซ้าย คู่นะครับ บอดิต วาลิสลูกนี้เอาพอเก็บบอลแล้วไปล้มเองครับกลายเป็นโอกาสครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลแต่หนีไปก่อนแล้วลองซัดไกลทีหนึ่งลูกนี้โอ้โห นี่หนที่สองครับจากลูกยิงไกลนะครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลโอ้โหมาอีกแล้วครับ
แต่หลบมาแล้วซัดด้วยขวาบอลถากเสาออกไปไม่ไกลครับ
ชัยนาทฮอร์นบิล เอาเดี๋ยวมาดูครับ จะมีผลไหมครับ เดี๋ยวจุดเนี่ยให้มา ตาเข้ามาเข้านิดให้จะให้มาโดชิ
ลงมาช่วยเกมรับนะครับแพทริกครูซ
ให้มามันอยู่ที่ทิติวัฒน์ทิติวัฒน์ให้มาอ่ะกลายเป็นดีไปตรงนี้ขึ้นมาแล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ เข้ามาชาร์จถึงไหมยังเก็บได้เคลียร์ทิ้งออกมาเก็บได้ทิติวัฒน์ลองซัดอีกทีหนึ่งโอ้โห นี่เข้ากรอบนี่มีสิทธิ์ลุ้นประตูได้เลยครับลูกยิงของทิติวัฒน์
แล้วเลือกมุมยิงเนี่ย จังหวะ ก่อนหน้านี้ครับเปิดเข้ามาแล้วถึงบอลช้ากว่านะครับปิยวัฒน์ สุดท้ายเคลียร์กันไม่ขาดครับมาเป็นทางทิติวัฒน์ครับ เลือกยิงใน มุมสูงตำแหน่งเสาขวามือของ
วันใหม่ วันใหม่เปิดยัดเข้ามาสวย ใหม่ทีนึงคราวนี้ต่อไปเองครับแต่หนีไปได้สวยแล้วว่าไงเอาไปทับตำแหน่งกันเองแล้วเปิดไม่ได้ครับนี้ดึงกลับมาเปิดขึ้นมงเอามงอือหือแต่ว่ากดไม่ลงอีก ลูกโขกของทางกิติไกร
จังหวะเทค
ครับชนะได้ฟรีคิกก็เปิดเข้ามาคราวนี้เอาสกัดโอ้โห พยายามจะสกัดแต่สกัดพลาดแล้วมีครับนี่มีตัวชาร์จเข้ามานะครับโอ้โห
เสียจังหวะไปด้วยนะครับธนิน เนี่ยครับ ยิงแล้วโอ้โหโดนไม่เต็มครับ แนวรับของพัทยาพลาดให้แล้วครับแต่ว่าธนินก็พลาดเหมือนกันครับ
แต่ผู้ตัดสินยังไม่เป่า ครับผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกนะครับที่สนาม เทศบาลหนองปลือครับพัทยายูไนเต็ดครับกับทาง ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์
เสียบอลคืนให้กับพัทยาทำเกมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แทงช่องนี้สวยครับหลุดขึ้นมาทางซ้ายข้างหน้ามีช้อยเลือกสองคนเปิดผ่านไปหมดครับไม่มีตัวเข้าถึง แต่ยังตามมาเก็บได้ครับวลิศ นี่ครับดูอีกครั้งครับโอกาสลุ้นประตูเปิดแล้วมัน
โอ้โห เมื่อประมาณสัก เจ็ดแปดปีที่แล้วไหมลองซัดดู
อืม
ดูนี่ บิด หลุดกรอบประตูไปนิดหนึ่งครับลูกยิงของทางอาทิตย์สุนทรพิษ
นะครับก่อนจะเหลียวหนี กรอบประตูออกไปครับตกโคนเสา ฝั่งซ้ายมือนะครับของ
พอดูแล้วเนี่ย อาจจะมีประตูเดียวครับที่ถ้าถ้าจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ อาทิตย์อาทิตย์ให้สวยมากลูกนี้พลิกเข้าในให้ไหมอือหือสะดุดนิดนึงแต่ว่ายังไปได้แล้วเปิดมาหน้าประตูชาร์จเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้
วาลิตวาลิตโอ้โห เหลือเชื่อจริงๆลูกนี้อือหือ
หันไปมองเพื่อนแล้วอาจจะบอกว่าผมถนัดขวาถนัดซ้ายนะครับพอเข้าขวาได้เลยวางเท้ายิงไม่ดีนะครับ
อือหื อ
ลูกเปิดของวิรุธกาเหยี่ยมนี่ผ่านมาหมดแล้วนะครับแต่มีตัวสุดท้ายครับวาลิศเข้าหาบอลได้วางเท้ายิงไม่ดีเองครับ
เอาละครับอาทิตย์เปิดเข้ามาลูกนี้ก็ ยังโขกที่ไม่ได้ก่อนมงสวนกลับมาแล้วซัดเลยครับสราวุธ
อีกครั้งหนึ่งก็ยังไปฉลับ ทางมาโดชินะครับออกหลังครับ
เอาละครับ ลูกเตะบุ๋มอาทิตย์ เปิดมาก็ติดมงคลชัยโขกทิ้งไปก่อน โอ้แล้วจังหวะนี้กลายเป็นสวนขึ้นมาสี่คนห้าคนเลยครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับในตอนนี้ ทางชัยนาทมาลูกนี้ทิ้งยาเปลี่ยนมาขึ้นทางเนี่ยนะครับโอ้ทางเอเมนูจูเนียเอเมนูจูเนียลอส เล็งแล้วหักมาหน้าประตูทางนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เรียบร้อยโอ้โห นี่ครับจังหวะสวนที่แสบจริงๆครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับและเนี่ยโอ้โห สุดๆจริงๆครับเป็นธนายุทธครับที่เป็นคนที่ซัดประตูเข้าไปครับ
นี่ครับเอมเรลจูเนียร์ cut back ของเพื่อนเปิดไปตัวไกล คนที่เปิดนี่เป็นหมายเลขยี่สิบสี่นะครับอรรถพลพันนาเคนตัวสำรองนะครับ ดูจาก หลายๆมุมก็ไม่น่าจะล้ำนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่สอดขึ้นมาจากแถวสอง
แต่ว่าเปิดเปิดเปิดไม่ได้ครับวันนี้ อาทิตย์ อาทิตย์ไปได้ก็จริงครับแต่ว่าหาจังหวะเปิดเปิดลำบากเอาละครับให้ตามช่องมาสวยมากฤดีต่อมาจบได้ไหมพลิกกลับมายิงติดบล็อกอีกโอ้โห มาไปติดส้นเท้าของมาโดชีครับ มาดูครับอีกทีนึงคราวนี้อือหือเรซ่าขึ้นในหม่งลูกนี้กดไม่ลงลองซัดอีกทีนึงลูก
อืม
ตรงตัวผู้รักษาประตูอีกอ่า ขวาสบายเลยครับกิติศักดิ์
ยิง จากนอกกรอบครับผ่านไปหมดครับแต่ว่าตัวสุดท้ายยังยืน ตำแหน่งดีนะครับ
เอาละครับมาดู อาทิตย์ ปั่นเข้าไปเรียบร้อยครับนี่ทำตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โห นาทีสุดท้ายเลยครับโอ้โหอาทิตย์สุนทรพิษครับโอ้โห
ฟรีคิกในช่วงทดเจ็บแทบจะนาทีสุดท้ายแล้วล่ะครับ บอลตกพื้นผ่านมือกิติศักดิ์เข้าไปนะครับล้มตัวไม่ทัน
โอ้และกำแพงของชัยนาทเนี่ยคือ คืออาทิตย์ต้องยิงมุมนี้อยู่แล้วอะใช่ไหม
ครับ
<laughs> นี่นะลูกนี้ cut back เข้ามาปรากฏว่า แรงไปนิดหนึ่งผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับวันนี้ที่ สนามเทศบาลหนองปรือครับโอ้โหเกมจบลงด้วย แบ่งกันไปทีมละคะแนนครับหลังจากพัทยายูไนเต็ดครับเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลไป หนึ่งหนึ่ง
ประตูมาเกิดขึ้นในช่วงท้ายนะครับธนายุทธจิตบุตรยิงให้ชัยนาทฮอร์นบิลขึ้นนำนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับหลังจากนั้นเป็นคนนี้ครับอาทิตย์สุนทรพิษมาสังหารฟรีคิก ปลิดวิญญาณนะครับ นาทีที่เก้าสิบบวกเก้านะครับ